นี่กระดาษนาย
ผมชื่อริคุซาฮาระกำลังตกหลุมรักอย่างเต็มเปา ผมหยักโศกขาว ดวงตาสีน้ำตาลอ่อน และจมูกอันเป็นสัน ไม่มีใครในโรงเรียนนี้ที่ไม่รู้จักเธอ ขอบคุณ เวรแล้ว ผมหน้าแดง เธอหยิบกระดาษที่ผมทิ้งลงพื้น ผมบอกได้เลยว่า เธอสวยโคตร นารุมิคามิยะ เพราะหน้าของเราอยู่ใกล้กันมาก ไม่น่าแปลกใจที่ใครๆก็บอกว่า เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียน ผมละสายตาจากเธอไม่ได้เลย
นี่น่าจะทั้งหมดล่ะ
ฉันชอบเธอ นารุมิ คำพูดเหล่านั้นหลุดออกจากปากของผมอย่างเป็นธรรมชาติหลังจากเห็นหน้าเธอ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ออกไป เราไม่ได้เรียนห้องเดียวกันด้วยซ้ำ และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมคุยกับเธอวันนี้ ผมเป็นหลืบของโรงเรียน ไม่มีเพื่อน ตรงข้ามกับเธอที่เป็นสาวฮอต แล้วแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
นั่นมันสวีทมากเลย แต่ขอโทษนะ
ผมเดาว่านั่นเป็นการตอบตามธรรมชาติ ผมไม่คิดว่าจะมีใครยอมรับคำสารภาพรักจากคนที่ไม่เคยคุยด้วย และคนคนนี้คือคามิยะ มีผู้ชายหน้าตาดีมากมายมาจีบเธอ จะมาเอาอะไรกับหลืบแบบผม
ฉันไปก่อนนะ ระวังอย่าให้ของหล่นอีกล่ะ
วันที่ผมตกหลุมรัก สารภาพรักกับใครสักคนเป็นครั้งแรกในชีวิต และถูกปฏิเสธเป็นครั้งแรกในชีวิต โอ๊ย ผมล้มลงบนโซฟาเมื่อกลับถึงบ้าน ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่รู้ว่าการถูกปฏิเสธจะเจ็บหนักขนาดนี้ แต่ถ้าลองคิดดู ไม่มีทางที่ผมจะไม่โดนปฏิเสธ แต่ก็นะ แม้ว่าเราจะเป็นอย่างนั้น หัวใจผมมันก็เจ็บปวดไปหมด คนที่มีแฟนแล้วรู้ไหมว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน พวกเขาทนตอนเลิกรากันได้ยังไง พวกเขาเป็นนักรบชัดๆ
อ้าวพี่ อยู่บ้านแล้วเหรอ
ประตูห้องนั่งเล่นถูกเปิดออก หญิงสาวที่เพิ่งเดินผ่านไป เป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารักที่สวมชุดนักเรียนแบบหลุดลุ่ย บ้านล่ะ
ทำไมวันนี้พี่ดูหดหู่งี้
เธอคือมิคัง น้องสาวคนเล็กของผม ความแตกต่างระหว่างเราคือ เธอน่ารักสุดๆ และผมก็เป็นไอ้ขี้แพ้ที่ไม่มีสังคมใดๆ และเป็นหนึ่งในปริศนาของครอบครัวที่ใหญ่ที่สุด วันนี้เพิ่งโดนปฏิเสธมา
และ
และทัศนคติที่เย็นชาของเธอทำให้ผมอยากร้องไห้ พี่ชายเธอเพิ่งถูกเทนะ แต่เธอกลับถามว่า และเนี่ยนะ มันเหมือนกับหัวใจของฉันมันแตกออกเป็นชิ้นๆ แล้วแหลกสลายไปไม่มีอะไรเหลือแล้ว
บอกแล้วไง ว่าพี่อยู่กับฉันตลอดไปก็ได้
นั่นมันเรียกตัวถ่วงไม่ใช่เหรอ ผมจะพึ่งแต่น้องสาวของผมได้ยังไง
แต่มันคงไม่มีโอกาสที่คนอย่างพี่จะไปสารภาพรักกับผู้หญิงคนไหนนอกจากฉัน
ฉันไม่เคยทำมาก่อน และอย่าทำเหมือนฉันสารภาพรักกับเธอสิ
และพี่ได้บอกเรื่องนี้กับใครไปบ้าง
คามิยะ ผมบอกไม่คังว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้
ว้าวพี่มันโคตรบ้าเลยอะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่สารภาพรักกับคนที่พี่ไม่เคยคุยด้วยซ้ำและยิ่งกว่านั้นคือคนคนนั้นคือคามิยะ
เธอคิดอย่างนั้นจริงดิ น้องสาวผมกำลังชื่นชมผม การถูกปฏิเสธมันเจ็บปวด แต่การที่ผมกล้าบอกเธอว่าผมรักเธอคงเป็นอะไรที่บ้ามาก
หรือแบบพี่บางทีหัวก็ทุบไปด้วยเหรอ
เธอแค่ล้อเลียนผม
อย่างแรกเลยนะพี่ต้องแยกความแตกต่างระหว่างความกล้าหาญและการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้และการเป็นคนสารเลวออกจากกันก่อน
เดี๋ยว อันสุดท้ายนี่มันอะไรกัน ฉันเริ่มคิดว่าเธอไม่ชอบฉัน แต่ตอนนี้เธอกำลังนอนอยู่บนตักของผม หมายความว่าไงกัน แต่ใช่ ฉันคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อย่างที่เธอพูด ตอนนี้ฉันรู้สึกแย่กับคามิยะแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะยอมแพ้นะ
พี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไร
โอ๊ยเจ็บ มิคังลุกขึ้นยืนทันที และหัวของเธอก็กระแทกคางผมอย่างรุนแรง
นี่มันเร็วไปหน่อยที่จะยอมแพ้
นี่เธอช่วยดูคางฉันก่อนที่จะบอกฉันว่าต้องทำยังไงได้มา
ฟังนะพวกหลืบขี้แพ้เท่านั้นแหละที่ยอมแพ้หลังจากสารภาพรักกับสาว
ก็นะ ฉันเป็นพวกไร้เพื่อนนี่ ไม่เหมือนเธอนี่นะ
การโดนปฏิเสธแค่ครั้งเดียวไม่ใช่จุดสิ้นสุดของโลกนะพี่ยังมีโอกาสอีกหลายครั้ง พี่จะต้องพยายามเพื่อที่จะให้เธอมาชอบพี่แล้วพี่ก็สารภาพรักอีกครั้งมันไม่สายเกินไปที่จะยอมแพ้หลังจากนั้น
มิคัง เป็นเรื่องจริงที่ผมบอกความรู้สึกกับเธอโดยไม่คิดจะพัฒนาตัวเองเลย ถ้าผมพยายามเพื่อให้เธอชอบผม ผลลัพธ์ก็อาจจะ แต่ไม่รู้ว่าควรปรับปรุงตัวเองยังไงนี่อะสิ
พี่ก็รู้ว่าฉันเป็นใครนี่ฉันเป็นหนึ่งในเด็กป๊อปของโรงเรียนไม่เหมือนพี่เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีกลายเป็นผู้ชายที่แม้แต่คามิยะก็ยังหลงรักได้ให้เอง
คำพูดของน้องสาวบางครั้งทำให้ผมเจ็บจริงๆ ตามข่าวลือน้องสาวผมก็โด่งดังมาพอกับคามิยะที่โรงเรียน จานครับ
นั่นแหละตอนนี้ลูบหัวฉันหน่อย
ได้ครับ น้องสาวตัวดีของผมจะสอนวิธีพัฒนาตัวเอง แล้วฉันควรเริ่มด้วยอะไรอ่ะ
ไว้จะสอนที่หลังตอนนี้ลูบหัวฉันก่อนลูบไปเรื่อยๆ
ได้ครับจาน
พี่เก่งเรื่องนี้จุง
วันหลังจากที่ผมสารภาพ มิคัง สิ่งที่เธอจะสอนคืออะไร
อย่าขยับสิมันดูดี
มีอะไรอ่ะเฮ้ยเธอเลือดกำเดาไหล
ฉันพูดถูก พี่คือที่สุด
ผมไม่รู้จริงๆว่าเธอพูดถึงอะไรแต่ผมแค่อยากให้เธอเช็ดเลือดก่อน เราไม่ได้เดินมาโรงเรียนด้วยกันมาสักพักแล้ว
ใช่ ก็สักระยะหนึ่งแล้ว
ทุกคนกำลังมองมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ ผมรู้สึกได้ถึงสายตาของผู้คนทุกครั้งที่เดินผ่านใครบางคนปกติผมไม่รับความสนใจมากนักเพราะผมเป็นหลืบ เข้าใจแล้วเพราะว่าวันนี้ฉันเดินมากับเธอนี่เอง
ก็ใช่แหละ แต่ฉันคิดว่าพี่กำลังเป็นศูนย์กลางของความสนใจในตอนนี้ต่างหาก
ผมดูแปลกขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเปลี่ยนจากสายแว่นตาเป็นคอนแทคเลนส์และทรงผมก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเลยคิดว่ามันแตกต่างไปจากปกติ ก็เธอไม่ยอมให้ฉันไปดูกระจกอ่ะ
ไม่จำเป็นสักหน่อย
เธอจะไม่ยอมให้ผมเห็นว่าผมดูเป็นไง
ไม่ต้องกังวล ยังไงพี่ก็จะเป็นพี่ชายที่ฉันรักตลอดไป
ผมไม่มีอะไรนอกจากความรักของน้องสาวที่ทำให้ผมมั่นใจในรูปลักษณ์ของผมในตอนนี้ ผมบอกลาไม่ครั้งและมุ่งหน้าไปที่ห้องเรียนด้วยความรู้สึกประหม่า ทุกคนมองมาที่ผมขณะที่ผมเข้าไปในห้องและตัวแข็งทื่อ หน้าตาผมเป็นยังไงกันนะ ปฏิกิริยาของทุกคนทำให้ผมยิ่งกังวลมากขึ้น ผมต้องเดินไปคุยกับคามิยะ ผมวางกระเป๋าไว้บนโต๊ะในห้องเรียนแล้วจากไปโดยไม่สนใจสายตาเพื่อนร่วมชั้น มีครั้งบอกผมว่าผมควรไปคุยกับคามิยะก่อน สำหรับหลืบอย่างผมการพูดคุยกับคนที่ไม่เคยคุยด้วยถือเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง ผมหวังว่าผมคงไม่ล้มพับไปซะก่อน ผมควรจะขอโทษเรื่องเมื่อวานก่อนบางทีถ้าผมก้มลงพื้นลงไปขอโทษอย่างจริงใจเธออาจเปลี่ยนความคิดที่มีต่อผม เธอคงคิดว่าผมเป็นคนแปลกเพราะบอกชอบเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เราคุยกัน ขณะที่ผมกำลังเดินไปที่ห้องเรียนของเธอเธอก็ออกมาจากประตูแบบได้จังหวะพอดี โอ้คามิยะ
อืม
ฉันแค่อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อวานนะ
อ๋อ นายคือคนที่ทำกองกระดาษหล่นเหรอ
ผมดีใจมากที่เธอจำผมได้ ฉันริคุซาฮาระ
อ๋อ อืม ยินดีที่ได้รู้จัก
สิ่งต่างๆไม่ได้ราบรื่นเลยบางทีผมควรจะขอให้เธอให้อภัยในที่สุด
ตกใจนิดหน่อย เพราะนายดูเปลี่ยนไปมาก ไม่เหมือนเมื่อวาน
จริงเหรอ ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เพราะผมไม่ได้สวมแว่นตาแล้วผมควรจะเข้าห้องน้ำเพื่อดูหน้าตาของผมก่อนที่จะคุยกับเธอ
ใช่ ฉันประหลาดใจจริงๆ นายดูเท่กว่าเมื่อวานมาก
จามิคังเธอพูดถูก
<laughs> ฉันบอกอะไรพี่ไว้ พี่ตัดสินใจถูกล่ะ เรื่องลุกปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉัน
เธอจะเป็นมาสเตอร์ของฉันตลอดไป
พี่สามารถอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปได้ และเดี๋ยวฉันจะให้ข้าวให้น้ำพี่เอง
นั่นมันคนละเรื่องเลยนะยายน้องสาว ผมตัดสินใจทิ้งให้มิคังดูแลผมทุกอย่าง ตอนนี้คามิยะมีความประทับใจในตัวผมมาก ผมโชคดีมากที่มีน้องสาวที่ยอดเยี่ยม ที่สามารถสอนวิธีพัฒนาภาพลักษณ์แบบนี้ มาสเตอร์ ทำไมฉันต้องอ่านโชโจมังงะด้วยอ่ะ
โชโจมังงะพูดถึงความปรารถนาภายในที่สาวๆมีกัน หากพี่รู้ว่ามันคืออะไร และใช้เทคนิคเหล่านี้ แน่นอนว่าคามิยะจะตกหลุมรักพี่แน่
แต่มีข้อสงสัยอยู่นิด
รีบๆอ่านได้แล้ว หลังจากนี้พี่จะต้องเรียนรู้ทักษะคาเบด้งอีก
เธอกำลังบอกให้ฉันใช้เทคนิคคาเบด้งกับคามิยะนั้นเหรอ ผมกังวลว่าเธอจะคิดว่าผมเป็นตัวประหลาด ถ้าผมใช้เทคนิคคาเบด้งกับเธอ ถ้าสิ่งนี้ช่วยให้ได้สาวๆ กำแพงทั่วญี่ปุ่นคงเต็มไปด้วยรูแล้ว
พี่กำลังตั้งคำถามกับวิธีของฉันเหรอ พี่ควรทำตามที่ฉันบอกแล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
ครับจาน
<laughs>
มิคังเป็นอะไรไป
ไม่มีอะไรค่ะ
วันต่อมา ผม เฮ้ย อย่าละสายตาไปจากฉันนะ ผมกำลังใช้เทคนิคคาเบด้งกับคามิยะ และผมทำมันอีกครั้ง ผมเรียกเธอไปที่ดาดฟ้า และทำตามที่ตัวละครในโชโจมังงะ และคามิยะก็หน้าแดง
นี่มันอะไรกันจู่ๆ
แน่นอน โดยธรรมชาติ ใครๆคงจะแปลกใจถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ปฏิกิริยาของเธอมันคล้ายกับปฏิกิริยาของตัวละครหญิงมาก ผมเพิ่งทำสำเร็จเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมควรจะชวนเธอออกเดทเหมือนคำแนะนำจากมิคังและโชโจมังงะ ปกติไม่คิดว่าจะมีใครไปเดทกับผม เพียงเพราะผมใช้คาเปด้งกับพวกเขา เฮ้ย ฉันสงสัยว่าเธอพอมีเวลาไป hang out กับฉันวันเสาร์นี้ไหม ฉันอยากไปเดทกับเธอ
โอเค
ทำไมมันง่ายจัง อาจารย์มิคัง เทคนิคจารย์สุดยอดมาก ผมโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งต่อหน้าน้องสาวของผม เพราะผมสามารถชวนคามิยะออกเดทด้วยแผนการที่ผมคงไม่กล้าทำถ้าไร้การสนับสนุนจากเธอ
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
ฮะ เธอหมายความว่าไง
ไม่มีอะไรพี่ ตอนนี้พี่ควรเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าคำแนะนำของฉันได้ผล ถ้าทำตามที่ฉันบอกแล้วก็จะได้หัวใจของคามิยะมาครองแน่ๆ
ว้าวจาน ตอนแรกฉันคิดว่าเธอแค่หลอกฉัน แต่กลับกลายเป็นว่าเธอเป็นปรมาจารย์ที่แท้จริง
ต่อไปพี่ต้องจูบเธอ
เฮ้ยจาน ไม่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  มันเร็วเกินไป
พี่ไร้เดียงสาเกินไป ถ้าเป็นเรื่องความรัก พี่จะต้องก้าวใหญ่ แล้วบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนอีคารัส
ถ้าความทรงจำของฉันถูกต้อง อิคารัสก็ล้มกระแทกพื้นในที่สุด
ไม่ไม่ไม่พี่ ความจริงที่ว่าเธอยอมรับข้อเสนอของพี่ เป็นข้อพิสูจน์ว่าเธอเริ่มชอบพี่
ฮะ จริงเหรอ
ตามที่พี่เรียนรู้จากเทคนิคคาเบดง เด็กผู้หญิงชอบเวลาที่ผู้ชายเข้าหา และทำตัวหยาบคายเล็กน้อย เธอจะตกหลุมรักพี่ถ้าพี่จูบเธอ
นี่มันใช่เหรอ
ฟังดีๆล่ะ
มีคังกระซิบอะไรบางอย่าง ตัวผมสั่นไปถึงกระดูกสันหลัง คือคำแนะนำที่เธอให้มาจนถึงตอนนี้ก็ได้ผลดีเลยคิดว่าน่าลอง ถ้าเธอไม่อยากจูบผมก็จะขอโทษและก้มลงที่พื้นก่อนจะจูบเธอ บางทีผมควรจะลองดู
ซาฮาร่า ก่อนวันเดทกับซาฮาร่าฉันกรีดร้องอยู่คนเดียวในห้องของฉัน เพราะ ซาฮาร่ามีเสน่ห์มากเกินไปแล้วช่วงนี้ เขาดูไม่จืดเลยตอนที่เขาบอกชอบฉันเมื่อวันก่อนแต่หลังจากนั้นเขาดูแตกต่างไปมากตอนที่เขาสวมแว่นตาเขาเป็นแบบไทป์ที่ฉันชอบเลย ในฐานะคนรักมังงะโชโจ คาเบด้งนั้นก็ดีเกินฉันรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงง่ายๆและฉันก็ปฏิเสธเขาไปครั้งหนึ่งแต่ ฉันคิดถึงเขาทุกวัน ฉันใส่อะไรดีเขาจะชอบเสื้อผ้าน่ารักน่ารักหรือเปล่า
ในที่สุดวันเดทก็มาถึง ผมหวังว่าเสื้อผ้าของผมจะโอเคนะผมซื้อใหม่มายกเซ็ต ผมซื้อมาจากร้านดังแห่งหนึ่ง และมิคังยังบอกผมว่ามันดูดีในขณะที่เลือดกำเดาเฮอไหลพรากๆผมคิดว่ามันคงจะโอเค อย่างน้อยผมก็หวังอย่างนั้น
ขอโทษที่ให้รอนะ
ผมยืนรออยู่สักแป๊บแล้วคามิยะก็ปรากฏตัวขึ้น เธอสวมเสื้อผ้าน่ารักและเธอก็แต่งหน้าเล็กน้อยบนใบหน้าที่สวยงามอยู่แล้วซึ่งทำให้เธอสวยยิ่งกว่าปกติ
งั้น เราไปกันเลยไหม
ฮะ ผมละสายตาจากเธอไม่ได้เลย
นายสบายดีไหมซาฮาร่า
ขอโทษด้วย แค่เธอดูน่ารักเกินไปนะวันนี้
ฮะ
ผมสงสัยว่าปรากฏการณ์เลือดกำเดาไหลนี้อยู่ใน DNA ของเราใช่ไหมเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันดี
นายนำเลยฉันไปไหนก็ได้
น้ำเสียงของเธอดูสูงกว่าปกติและดูอายๆบางทีเธออาจจะกังวล เธอเป็นเพื่อนกับทุกคนดังนั้นผมไม่คิดว่าเธอจะประหม่าเมื่อออกเดทกับผู้ชาย ใครกันที่ประหม่าและคิดว่าเธอกังวลเพราะเธอออกเดทกับผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่ผม อ๋อเดี๋ยวก่อนนั่นผมเอง ฉันมาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนั้นมาดูกันว่ามีอะไรให้เราทำบ้าง ผมเดินไปข้างหน้าคามิยะเล็กน้อยด้วยความเร็วฝีเท้าเดียวกับเธอ แล้ว เธอเอื้อมมาจับมือผม มันกระทันหันจนผมอดไม่ได้ที่จะหน้าแดงแต่ ไม่เป็นไร ผมไม่เหมือนเดิมแล้ว อย่าเข้าใจผิดนะอาจเป็นเพราะเราอาจจะหลงได้ ไม่ใช่เพราะเธออยากจับมือด้วยซะหน่อย
ฉันอยากจับมือนาย
คามิยะ อะไรทำให้เธออยากจับมือผมล่ะ บางทีเธออาจจะเริ่มชอบผมเหมือนที่มิคังบอก แต่ก็ต้องตอบแบบเท่ๆเข้าไว้เพราะตัวละครในโชโจมังงะเท่และสงบตลอดเวลาไงล่ะลิคุ ฉันก็โอเค นั่นน่าอายมาก ผมพูดติดอ่างอย่างกับคนงั่ง หลังจากนั้นเราก็ทำอะไรมากมาย รถไฟเหาะเหรอมันน่ากลัวจริงๆนะผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีมนุษย์คนไหนคิดว่ามันน่าสนุก
อ๋อสนุกมาก
มันสนุกมากจริงๆมันเป็นเครื่องเล่นที่ดีเลย
นี่ไม่กลัวได้ยังไง
ไม่ต้องกังวล ชิวๆมากหากเกิดอะไรขึ้นฉันจะปกป้องเธอเอง
ปกป้อง
อ่ะนี่
ขอบคุณเดี๋ยวฉันจ่ายคืน
ฉันซื้อมา2 อันโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นไม่ต้องจ่ายคืน
นายใจดีเกินไปแล้ว
และเมื่อพระอาทิตย์กำลังจะตกเราอยู่บนชิงช้าสวรรค์ โอ้ไม่ ผมไม่มีเวลาเหลือแล้ว ผมสนุกกับเวลาที่เหลืออยู่กับเธอและตกหลุมรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเวลาจึงผ่านไปเร็วมาก เวลาผ่านไปแบบไม่รู้ตัวแต่ ผมไม่รู้ว่าควรจะจูบเธอเมื่อไหร่ดี นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเช่นกันแต่ ผมยังไม่รู้ว่าการจูบเธอโดยไม่ให้เธอตั้งตัวนั้นสมควรทำหรือเปล่า สุภาพบุรุษในตัวผมกำลังบอกว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะสมและมันทำให้ผมค่อยๆกลายเป็นคนขี้ขลาด
ซาฮาราเป็นอะไรไป
โอ้ยนี่มันอะไรกันถ้าผมไม่ทำตอนนี้ผมจะกลับเป็นคนขี้ขลาดเหมือนเมื่อก่อน เชื่อใจมิคังด้วยสุดหัวใจ ผมดันตัวเองไปด้านหลังและ คามิยะ บอกฉันนะถ้าเธอไม่โอเค ผมจะลาออกถ้าเธอปฏิเสธผม ตามคำกล่าวของมิคังคุณจะฝืนมันไว้ไม่ได้หากคุณชอบใครสักคน ผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง
เดี๋ยวซาฮารา
และทุกอย่าง หายวับไปต่อหน้า เธอบอกให้รอก่อนเธอคงไม่อยาก และนั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าเธอไม่ชอบผม ขอโทษนะมิคัง ถึงแม้เธอจะสนับสนุนแบบสุดๆแล้วผมก็ยังทำไม่ได้
คือ ถ้าจะมากกว่านี้ฉันอยากให้นายมาเป็นแฟนฉัน
ฮะ
ฉันมีความสุขและฉันก็สบายดีแค่ว่าฉันอยากทำแบบนั้นหลังจากที่เราเริ่มเดทกัน
โอเค
ซาฮาร่า นายรักฉันไหม ฉันรู้ว่าฉันปฏิเสธนายไปครั้งหนึ่งแต่
ฉันรักเธอคามิยะ
จริงเหรอฉันดีใจมากๆมากๆ
ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้ฉันสามารถเริ่มออกเดทกับคามิยะได้ เธอคือมิคังยอมปรมาจารย์ตอนแรกฉันไม่คิดว่าจะไม่มีทางเดทกับคามิยะได้แน่แต่คำแนะนำของเธอได้ผลจริงๆ เธอเป็นน้องสาวที่ไม่ธรรมดา ถ้าผมอยู่คนเดียวผมคงยอมแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมจะขอบคุณเธอไปตลอดชีวิต
สิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นสิ
แต่มิคังดูไม่มีความสุขและกำมือแน่น และ
แต่พี่ ควรจะเป็นของฉันนะ
ฮะ
ฉันกำลังสอนพี่ในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เพื่อที่คามิยะจะได้เกลียดพี่ ฉันพยายามทำลายความรักของพี่ต่างหาก ทำไมทุกอย่างผ่านไปด้วยดี
สิ่งที่น้องสาวผมคิดช่างน่ากลัวจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผมคิดว่ามันไม่มีทางจะได้ผล แต่ต้องขอบคุณมิคังที่ทำให้ผมได้ออกเดทกับคามิยะ และผมก็รักน้องของผม แม้ว่าเธอจะมีด้านมืดก็ตาม ไม่ต้องกังวล ฉันจะเดทกับคามิยะ และฉันก็เป็นพี่ชายเธอเสมอ
จริงนะ
ใช่ ฉันสัญญา
พี่จะอยู่กับฉันตลอดไปไหม
นั่นมันคนละเรื่องกันเลยนะ
<sighs>